สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและหัวข้อที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือจุดจบของสงครามนะครับจะเป็นอย่างไรเมื่อสหรัฐนั้นไม่เพียงแต่ส่งอาวุธให้แต่ยังช่วยยูเครนรบด้วยครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะมีผลอย่างไรในสนามรบระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปรับชมการวิเคราะห์ข่าวในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวันนี้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นก็ได้กล่าวหาสหรัฐอเมริกาว่าพวกเขานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับความขัดแย้งในยูเครนครับซึ่งทางสหรัฐอเมริกานั้นไม่เพียงแต่ส่งอาวุธให้ยูเครนเท่านั้นแต่พวกเขายังมีส่วนช่วยเหลือทางการทหารด้านอื่นๆนะครับให้กับยูเครนให้สามารถสู้รบกับกองทัพของรัสเซียได้อีกด้วยครับทั้งนี้นะครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้กล่าวกับหนังสือพิมพ์ของรัสเซียว่ามีการปรึกษาหารือระหว่างเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกากับเจ้าหน้าที่ของยูเครนนะครับก่อนที่ทางการของยูเครนนั้นจะเข้าทำการโจมตีเป้าหมายต่างๆของรัสเซียในยูเครนครับซึ่งทั้งนี้มันก็ได้ส่งผลให้การโจมตีต่างๆของทางยูเครนนั้นมีประสิทธิภาพอย่างมากและทำให้กองกำลังของรัสเซียนั้นได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงนะครับหลายต่อหลายครั้งแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทางการสหรัฐนั้นได้ให้ข้อมูลเป้าหมายโดยตรงกับทางกลาโหมของยูเครนหรือไม่นะครับซึ่งสิ่งนี้ก็ได้สร้างความปวดหัวให้กับทางกองทัพของรัสเซียเป็นอย่างมากและนี่ก็คือถ้อยแถลงของกลาโหมรัสเซียนะครับที่ได้แถลงออกมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมทางกองทัพของรัสเซียนั้นพวกเขาก็ยังได้กล่าวอ้างอีกว่ากองทัพรัสเซียสามารถทำลายระบบขีปนาวุธนะครับจรวดหลายลำกล้องแบบไฮมาร์นะครับที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาได้จำนวน 6 ระบบตั้งแต่เริ่มสงครามนั่นเองโดยรัสเซียนั้นจะเน้นการโจมตีระบบจรวดหลายลำกล้องความคล่องตัวสูงนะครับอย่าง M142 ไฮมาร์เป็นหลักทั้งนี้ก็เพราะว่าระบบอาวุธดังกล่าวนั้นเป็นปัญหาอย่างมากกับทางกองทัพรัสเซียครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางกองทัพของรัสเซียนั้นก็ไม่ได้แสดงหลักฐานที่ชัดเจนว่าได้ทำลายระบบจรวดหลายลำกล้อง M142 ไฮมาร์แต่อย่างใดครับส่วนทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนนั้นก็ได้กล่าวเมื่อวันอังคารว่า แม้ว่ากองทัพของยูเครนจะได้รับการจัดหาอาวุธจากทางตะวันตกเข้ามาเรื่อยๆ แต่ทว่ากำลังของประเทศยูเครนนั้นก็ยังไม่สามารถเอาชนะข้อได้เปรียบของรัสเซียในด้านของอาวุธหนักและกำลังคนได้ครับ ซึ่งทั้งนี้ชาวยูเครนก็ได้ขอขอบคุณชาติพันธมิตรต่างๆว่าไม่ได้ทอดทิ้งชาวยูเครนในยามที่ยากลำบากครับ ซึ่งแอดมินก็คาดว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่าอาวุธที่ใช้รบอยู่ทุกวันย่อมจะต้องทยอยลดลงไปจากการใช้งาน หรือจากการถูกทำลาย หรือแม้กระทั่งครับถูกยึดไปบ้างบางส่วนนั่นเอง ทั้งนี้แอดมินก็เข้าใจว่าชาติพันธมิตรของยูเครนนั้นก็จะพยายามนะครับช่วยยูเครนอย่างเต็มที่ เท่าที่พวกเขานั้นจะสามารถช่วยได้ครับ ส่วนชาวยูเครนเองพวกเขาก็สามารถนะครับต่อสู้ได้อย่างกล้าหาญและสง่างามครับ เพราะว่าพวกเขานั้นรบเพื่อปกป้องดินแดนของตน ปกป้องเอกราชของตนเอง แม้ว่าทางกำลังของยูเครนนั้นจะมีขนาดเล็กกว่ากองทัพของรัสเซียมากก็ตาม นี่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่องมากครับ ในยามสงครามนั้นในยามที่ยากลำบาก ชายหญิงของชาวยูเครนก็ไม่ได้รักตัวกลัวตาย แม้โอกาสชนะของพวกเขานั้นจะมีไม่มากก็ตาม แต่พวกเขาก็ได้แสดงออกแล้วว่าสามารถสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ ส่วนในหัวข้อที่ว่าทางการของสหรัฐนั้นช่วยยูเครนรบอย่างไรนะครับ ทางการของรัสเซียนั้นก็ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดต่างๆ เข้ามาไว้ในหัวข้อข่าว แต่ทว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นการคาดเดาจากทางแอดมินนะครับ ซึ่งมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่อย่างไรก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับฟังกันก่อนสักนิดนึงครับ โดยข้อสังเกตของแอดมินนะครับคุณผู้ชมหน่วยข่าวกรองทางทหารของสหรัฐนั้น พวกเขาก็คงประจำการอยู่ในเมืองหลวงของยูเครนครับ นอกจากนี้คนบางส่วนของพวกเขานั้นก็อาจจะไปประจำการในแนวรบต่างๆนะครับ ทั่วทุกสนามรบของยูเครน ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมหน้าที่หลักๆของพวกเขาก็คงจะเป็นการประเมินสถานการณ์การรบต่างๆนะครับ ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหน ทิศทางของการรบนั้นจะเป็นอย่างไรครับ นอกจากนี้ยังจะคอยจัดหาอาวุธต่างๆ ให้ทางกับกองทัพยูเครน และคอยแบ่งปันข้อมูลต่างๆ ให้กับทางการทหารของยูเครนอีกด้วยครับ ส่วนทางด้านการวางแผนการรบ หรือการให้คำปรึกษาทางด้านการทหารต่างๆนั้นแอดมินก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ทางกองทัพของสหรัฐนั้นก็คงจะช่วยกองทัพของยูเครนทำเป็นประจำอยู่แล้วครับ ส่วนคำถามที่ว่าทางสหรัฐนั้นได้ส่งกองกำลังภาคพื้นดินไปช่วยชาวยูเครนรบหรือไม่ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินแล้วคาดว่าไม่มีครับ หรือถ้าจะมีก็อาจจะเป็นผู้ที่ลาออกจากราชการทหารแล้ว และเข้าไปช่วยในนามของทหารอาสา แต่ทว่าทางด้านการช่วยเหลือการสอนใช้งานระบบอาวุธใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น ระบบจรวดหลายลำกล้องความคล่องตัวสูงนะครับอย่าง M142 ไฮมาร์นั้นแอดมินก็เชื่อว่านะครับจะต้องมีครูฝึกชาวต่างชาตินะครับที่เป็นต้นทางนั้นมาคอยให้คำปรึกษากับทหารยูเครนถึงหน้าแนวสนามรบเลยทีเดียวละครับทั้งนี้มันก็ได้ส่งผลให้นะครับ M142 นั้นมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราได้เห็นตามข่าวนั่นแหละครับและการที่ทางสหรัฐอเมริกาช่วยยูเครนนะครับคุณผู้ชมส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ของสหรัฐเองเช่นเดียวกันครับการสกัดกั้นประเทศรัสเซียนั้นก็ถือได้ว่าเป็นนโยบายหลักของทางสหรัฐทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมทุกชาตินั้นล้วนทำเพื่อผลประโยชน์ของชาติตนเองเป็นหลักครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราจะมาสรุปกันนะครับคุณผู้ชมว่าจุดจบของสงครามที่มีสหรัฐอเมริกาคอยสนับสนุนยูเครนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งแอดมินจะขอยกนะครับคำกล่าวของสหรัฐอเมริกาที่เคยกล่าวไว้ช่วงต้นสงครามมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังอีกครั้งนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนยูเครนให้สามารถทำสงครามตอบโต้นะครับกองกำลังของรัสเซียอย่างถึงที่สุดทั้งนี้ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าประเทศที่ใหญ่กว่านั้นไม่สามารถทำลายและรุกรานประเทศที่เล็กกว่าได้ซึ่งจุดจบของสงครามครั้งนี้มันจะรวมไปถึงการที่ยูเครนนั้นจะสามารถรักษาผืนแผ่นดินและเอกราชของตนเองเอาไว้ได้ครับและการที่สหรัฐอเมริกาเป็น backup ให้ยูเครนนั้นก็ได้สร้างความรู้สึกมั่นใจให้กับรัฐบาลของยูเครนนะครับว่าจะสามารถเป็นผู้ที่จะคว้าชัยชนะได้นอกจากนี้ทางการของสหรัฐก็ยังได้เคยกล่าวไว้ว่าสหรัฐนั้นต้องการเห็นรัสเซียอ่อนแอลงจนถึงระดับที่ไม่มีแรงรุกรานยูเครนได้อีกครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมก็ได้มีมุมมองจากทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นได้ออกมาให้ความเห็นว่าการที่กองทัพของรัสเซียจะพ่ายแพ้ในเชิงยุทธศาสตร์และการที่จะทำให้กองทัพยูเครนชนะสงครามได้นั้นมีโอกาสเพียงเล็กน้อยทั้งนี้เรื่องราวต่างๆอาจจะจบลงที่ชาวยูเครนนั้นต้องยอมรับสภาพความเสียหายของประเทศตนในท้ายที่สุดครับ ส่วนมุมมองของแอดมินนะครับคุณผู้ชมแอดมินเชื่อว่าสักวันหนึ่งสงครามมันก็ต้องมีวันจบลงและยูเครนจะต้องเป็นฝ่ายชนะครับสิ่งที่ทำให้แอดมินมั่นใจเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่าชาวยูเครนพวกเขาได้แสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่าพวกเขาต้องการลุกขึ้นสู้สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเจตนารมณ์ที่ต้องการจะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนนั้นเหนือกว่าสิ่งอื่นใดกำลังใจความสามารถของคนนั้นมีประสิทธิภาพเหนืออาวุธที่ทันสมัยมากนักซึ่งคำกล่าวเหล่านี้มันก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนักต่อนักครับไม่ว่าจะเป็นสงครามเวียดนามสงครามอัฟกานิสถานหรืออย่างใกล้ๆตัวเราก็คือสงครามติมอร์เลสเต้นะครับซึ่งพวกเขาเหล่านี้ล้วนมีอำนาจทางการทหารที่เป็นรองทั้งสิ้นแต่ด้วยความมุ่งมั่นของคนและเหตุผลของการต่อสู้ที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ก็ทำให้พวกเขานั้นสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายที่กุมชัยชนะได้ในที่สุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากการแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ